จะมาฟังการแบ่งปันกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังเลยนะคะ กับหัวข้อ เค พี ไอ คืออะไรสำคัญอย่างไรต่อความสำเร็จนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเช้านี้เนี่ยเราได้รับนะคะ การนะคะเรียนเชิญนะคะ สุดยอดผู้นำของเราเลยนะคะ ที่ตัวท่านเองอ่ะจะมาแบ่งปันในหัวข้อนี้ค่ะ และต้องบอกว่าตัวท่านเองนะคะ เป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ และมากมายด้วยความสามารถมากๆนะคะ อดีตตัวท่านค่ะจบปริญญาตรีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์เคมีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ และอดีตตัวท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ ทางด้านเครื่องสำอางและยามามากกว่า ห้า ปีค่ะ เป็น sales engineer เครื่องมือวิทยาศาสตร์ หนึ่ง ปีนะคะ และต้องบอกว่าตัวท่านเองนะคะ เป็นพนักงานประจำที่ไม่เคยผ่านการทำธุรกิจใดๆมาก่อนเลยค่ะ แต่ตัวท่านเองนะคะได้เข้ามาพบโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่สุดในชีวิตเลยค่ะ นั่นก็คือโอกาสจากธุรของธุรกิจนูสกินนะคะ จากการแนะนำของเพื่อนก็คือคุณหมีและก็คุณเนยนั่นเองนะคะ และตัวท่านเนี่ยใช้เวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้นค่ะ แต่รายได้หลักแสนจากนูสกินค่ะ และตัวท่านประสบความสำเร็จรวดเร็วมากๆนะคะ ได้รับเชิญสัมภาษณ์ในรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลขสี่รัวๆเข้ามาในช่องแชทค่ะ กดเลขสี่รัวๆเข้ามาเลยนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director และนะคะทำเนียบรายได้สะสมนะคะ เป็นว่าที่รายได้สะสม ยี่สิบ ล้านบาทใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ กดเลขสี่รัวๆเข้ามาต้อนรับคุณหนุ่มธนรัตน์ภูวิทย์จารุวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
ครับ สวัสดีครับคุณส้มโอนะฮะ ก็ต้องขอบคุณนะคุณส้มโอนะโปรโมทได้สุดยอดมากๆนะครับ เอ่อก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าภรรยาโปรโมทเองนะธุรกิจครอบครัวนิดนึงนะ แล้วก็นะต้องขอบคุณนะคุณฟิล์มด้วยนะที่เมื่อกี้แชร์ใน part ของ product ได้สุดยอดมากๆผมเชื่อว่านะแค่ใครเห็นหน้าคุณส้มโอกับคุณฟิล์มเนี่ยก็อาจจะอยากใช้สินค้านูสกินแล้วถูกปะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็แค่นะออกไปแบ่งปันนะครับใช้สินค้าให้มีผลลัพธ์นะครับออกไปแบ่งปันไงธุรกิจก็เกิดแล้วนะครับโอเคนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใน part ของผมบ้างนะทำไมวันนี้ผมพูดติดขัดจังเลยนะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ share screen ก่อนนะ ก็ก่อนอื่นเลยนะต้องขอขอบคุณนะผู้เปิดโอกาสนะฮะคุณหมีคุณเนยนะครับแล้วก็พี่โป้งพี่เพนนะพี่หนึ่งพี่จีนะที่ให้มาแบ่งปันในวันนี้ครับยังไงเรากดเลขสองสี่สองนะเข้ามาในช่องแชทเลยนะฮะ โอเคนะ อ่ะนะครับก็วันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาแบ่งปันในเรื่องราวเกี่ยวกับ เค พี ไอ ถูกไหมนะไหนใครรู้จักคำว่า เค พี ไอ บ้างครับ ใครเคยรู้จักบ้างคำว่า เค พี ไอ คืออะไร นะลองลองแบบพิมพ์สั้นๆนะถึงคำจำกัดความที่เราเนี่ยเข้าใจหน่อยได้ไหมว่า เค พี ไอ คืออะไรฮะ นะพี่ก้อยบอกรู้จักนะฮะ เค พี ไอ คืออะไรฮะ ตัวชี้วัดอ่านะพี่น้องพิมพ์มาแล้วนะตัวชี้วัดวัดผลนะตัวชี้วัดนะฮะโอเคนะฮะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอแบ่งปันนะครับในแบบให้เราเข้าใจแบบง่ายๆนะฮะให้เราเข้าใจแบบง่ายๆเลยว่า เค พี ไอ เนี่ยคืออะไรนะฮะ เค พี ไอ เนี่ยนะครับมันง่ายมากครับทุกคนนะฮะ เค พี ไอ มันคือเส้นหนึ่งเส้นครับ เส้นเส้นเส้นนี่นี่นี่นะฮะ มันคือเส้นที่ใช้วัดความสำเร็จ อ่านะฮะมันคือเส้นที่ใช้วัดความสำเร็จครับ ตัวหนังสืออาจจะไม่ได้งดงามมากนะฮะ เพราะว่าเป็นคน <laughs> รีบเขียนรีบเขียน <laughs> นะเส้นใช้วัดความสำเร็จนะฮะแสดงว่าวันนี้ครับเราเข้ามาทำธุรกิจนูสกินเนี่ยนะฮะถ้าเราอยู่บนเส้นน่ะ คืออยู่บนเส้นวัดความสำเร็จอ่ะไม่ได้อยู่ใต้เส้นนะฮะอันนี้คือพื้นที่ใต้เส้นใช่ไหม นะฮะอันนี้คือพื้นที่ใต้เส้นนะ นะฮะแต่เราเนี่ยอยู่บนเส้นตอนนี้คือเราอันนี้คือเรานะ นะฮะ เราเล่นอยู่บนเส้นเนี่ยนะครับแสดงว่าเรากำลังอยู่บนความสำเร็จครับทุกคน วันนี้เนี่ยใครอยากรู้บ้างว่าตัวเองเล่นอยู่บนเส้นไหม ใครอยากรู้บ้างพิมพ์คำว่าอยากเข้ามาในช่องแชทหน่อย เราอยากรู้ไหมเส้นความสำเร็จในธุรกิจนูสกินวัดยังไง อ่านะฮะ บางคนอาจจะยังไม่รู้เลยว่าเออเข้ามาทำนูสกินเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนที่มันผ่านไปเนี่ยนะมันมีอะไรวัดเราว่าเออวันนี้เดือนนี้เราสำเร็จ นะจริงๆเนี่ยนะครับพี่หนึ่งพี่จีเนี่ยนะครับบอกไว้ว่านะเส้นวัดความสำเร็จหรือ เค พี ไอ ในธุรกิจนูสกินในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับที่ทุกคนสามารถนะวัดความสำเร็จของตัวเองได้เลย นะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครนะเอาแค่ตัวเองเลยเนี่ยนะครับมีอยู่ประมาณสามข้อด้วยกัน นะมีอยู่ประมาณสามข้อด้วยกัน นะฮะ อะไรนะฮะ มองไม่ค่อยเห็น ความรักบังตาครับคุณสมโอนะฮะ <laughs> ล้อเล่นนะมีอยู่สามข้อด้วยกันนะฮะก็คือนะครับข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่งนะครับ คือ Seven Workflow กับ Seven Core Leader ครับ นะฮะวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องวัดตัวเองก่อนว่าในแต่ละวันที่มันผ่านไปเนี่ยนะครับทุกๆเดือนเนี่ยนะฮะเราได้ทำ Seven Workflow Seven Core Leader หรือเปล่า นะครับไหนใครคิดว่าตัวเอง ทำ Seven Workflow Seven Core Leader ในทุกๆวันบ้างครับ อ่าพิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทหน่อย นะพิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทหน่อยอ่าคุณนานานะฮะ เรานะครับ โอเค สีปากกาไม่ชัด โอเคครับพี่หนึ่งนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน สีดำแล้วกันฮะ สีดำชัดดีนะฮะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งครับ seven work co seven core leader นะครับ โอเคนะครับอ่ะคนที่พิมพ์คำว่าเราเข้ามาเนี่ย แสดงว่านะครับคุณกำลังอยู่บนเส้นที่ใช้วัดความสำเร็จอยู่นะครับ ข้อที่สองครับนะ ก็คือคุณเป็น ห้าบวกหรือเปล่า ทุกรอบประชุม นะฮะ เราเป็นห้าบวกทุกรอบประชุมหรือเปล่า นะฮะถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ เราเป็นห้าบวก เราพาคนเข้ารอบประชุม เอ็น ไอ เอส เราพาคนไป เอส โอ เนี่ยนะครับ เป็นห้าบวกเนี่ยนะครับ แสดงว่าคุณอยู่บนเส้น เค พี ไอ ของความสำเร็จในธุรกิจนูสกินนะไหนใครเป็นห้าบวกบ้างพิมพ์เลขห้าเข้ามาในช่องแชทเลยนะเลขห้าเข้ามาหน่อย นะฮะ อ่ารอบที่แล้วเราไป เอส โอ เราพาคนไปนะ อย่างน้อยสุดเนี่ยก็คือห้าคน นะครับ โอ้โหเต็มเลยนะเนี่ยคือเส้นวัดความสำเร็จ นะครับ อีกข้อหนึ่ง นะครับอ่ะเรามาดูข้อที่สามบ้างนะข้อที่สามคือคุณเป็นห้าพันบวกหรือเปล่า นะห้าพัน จี วี บวกเนี่ยนะ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับทีมงานเนี่ยนะครับ ที่เป็น บี อาร์ เนี่ย คุณเป็น บี อาร์ แล้วคุณเป็นห้าพันบวกหรือเปล่า นะไหนใครโฟกัสเป็นห้าพันบวกขึ้นไปทุกเดือนบ้างพิมพ์ห้าพันเข้ามาเลย นะเป็นห้าพันบวกทุกเดือนมีไหม อ่าพี่น้องนะฮะห้าพันบวกนะครับอ่าพี่วิชห้าพันบวกพี่แอนห้าพันบวกพี่หอมนินห้าพันบวกนะครับโอเคนะ เนี่ยนะครับถ้าเราโฟกัสแบบเนี้ยครบสามข้อ ในทุกๆเดือนเนี่ยแปลว่าคุณเล่นอยู่บนเส้น แต่ถ้าเราเข้ามาทำนูสกินครับ และเราคิดว่าการเข้ามาเรียนรู้ซูมนะครับการเข้าไปฟัง Facebook นะครับการเข้ามาฟังการเรียนรู้ต่างๆในรอบประชุมอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีเส้น เค พี ไอ นี้ในการวัดครับแปลว่าเรายังไม่ได้เล่นบนเส้น แปลว่าเรายังไม่ได้ทำนูสกินแบบจริงจังครับแบบคนสำเร็จ นะฮะ คุณรู้ไหมว่าสามข้อเนี้ยนะครับคนที่คิดขึ้นมาเนี่ยพี่หนึ่งพี่จีเนี่ยนะครับเดินบนเส้นทางเนี้ยเส้น เค พี ไอ เนี้ยนะครับมาตลอดระยะเวลายี่สิบหกปีครับทุกคน คุณว่าคนเดินเส้นทางเนี้ยไปไปมามาอย่างเงี้ยในเส้นทางยี่สิบหกปีอะนะฮะ เขารู้หมดแล้วไหมว่าเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางของความสำเร็จที่จะบอกทุกคน รู้ไหมฮะ ถ้าคุณเดินกลับบ้านทางเดิมทุกวันยี่สิบหกปีคุณรู้ไหมว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางลัดที่สุดแล้วที่จะไปบ้านคุณ ถูกปะ นะฮะเพราะฉะนั้นครับคุณต้องเชื่อครับ คุณต้องเชื่อคนที่เขาเดินเส้นเนี้ยมายี่สิบหกปีครับถ้าคุณจะสำเร็จ ใช่ไหม นะฮะ ไหนใครคิดว่าตัวเองทำได้มั่ง ไม่รู้แหละก่อนหน้านี้นะครับอาจจะไม่ได้ทำอาจจะไม่ได้โฟกัสอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่วันนี้คนที่เข้ามาฟังนะครับเรารู้แล้ว นะและเราจะวัดผลด้วยสามข้อนี้ทุกเดือนส่วนตัวของเราเองนะแล้วเราทำได้แน่นอนพิมพ์คำว่าทำได้เข้ามาในช่องแชทเลยฮะ นะ ทำได้ไหมฮะ ยากเกินไปไหมถ้าวันนี้คนจะสำเร็จในธุรกิจเนี้ยทำแค่สามข้อยากเกินไปไหมครับ ไม่ยากเกินไปถูกปะนะผมเชื่อว่านะทุกคนทำได้แน่นอน นะทำได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่เล่นบนเส้นเนี่ยนะครับผลลัพธ์ของคุณเนี่ยนะครับมันจะเติบโตยังไง นะมันจะเติบโตรวดเร็วยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลบทิ้งก่อนนะ โอเคนะฮะ ผมให้ดูเคสเคสหนึ่งครับ เป็นทีมงานผม นะฮะ น้องคนนี้ กลับมาทำธุรกิจกับผมเนี่ยในวันที่เขาไม่พร้อมที่สุด ไม่พร้อมที่สุดเลยนะเพราะว่าอะไรนะกลับมาทำในวันที่นะ downline เลิกไปแล้ว นะไม่มี downline เลย นะ downline คือศูนย์นะครับก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจมาแล้วก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะไปเปิดร้านอาหาร แล้วก็กลับมาทำ Nu Skin นะครับในวันที่ downline เลิกหมดแล้ว นะแล้วก็ในวันที่ upline สองเลเวลนะครับก็ออกไปจากธุรกิจเหมือนกัน นะ คุณว่าถ้าน้องเขาอะคิดเยอะ นะคิดเยอะนะครับ ต้องคิดว่าต้องมี downline ต้องคิดว่าต้องมี upline นะ ในธุรกิจเท่านั้นถึงจะประสบความสำเร็จได้อะนะเป็นเราเรากลับมาทำไหม ถ้าวันนี้เรากลับมาทำในวันที่เราไม่พร้อมที่สุดอะนะฮะ upline ก็ไม่มี downline ก็ไม่มีนะธุรกิจก็กำลังมีปัญหา นะฮะคุณก็อาจจะไม่พร้อมใช่ปะนะใจคุณก็อาจจะแบบมันจะสู้ได้หรือเปล่ามันจะทำได้หรือเปล่า ใช่ไหมนะแต่วันแรกที่น้องเขากลับมาครับเขาก็ตั้งเป้าเลยเราเห็นปะเราเห็นเป้าในกระดาษไหม หนึ่งหมื่นคะแนนนะครับ คิว หนึ่งฮอกไกโดอ่าฮอกไกโดคือทริปทริปปีไหนฮะปีที่แล้ว นะฮะ กลับมาในสภาพที่ไม่พร้อมที่สุดแล้วก็ตั้งเป้าหมาย นะ คุณว่าเขาทำได้ไหม คิว หนึ่งฮอกไกโด ทั้งปีเลยปีที่แล้วเนี่ย qualify ฮอกไกโดได้ไหม นะฮะ qualify ไม่ได้แม้แต่เดือนเดียว นะทั้งปี นะทั้งปีเลยนะ นะแต่สิ่งหนึ่งที่ปาล์มเนี่ยนะครับแตกต่างจากคนอื่นคืออะไรรู้ไหม นะ ต่อให้เขามาคนเดียวอะครับนะเขาไม่เคยจะซื้อบัตรห้าไม่เคยจะไม่ซื้อบัตรห้าบวกเลย นะทุกงาน เอ็น ไอ เอส ทุกงาน เอส โอ ที่เขาไปหนึ่งปีเนี่ยซื้อบัตรห้าบวกและไปคนแรกเสมอ นะฮะ ไม่เคยบอกพี่หนุ่มพี่โอหนูไม่เห็นมีคนมาด้วยเลยทำไมหนูต้องซื้อห้าใบ นะไม่เคยมีคำถามนี้กับน้องเลยนะ นะไม่เคยได้ยินนะฮะ เคยแต่พูดว่ารอบหน้าเดี๋ยวหนูจะเอาคนมาให้ได้ รอบหน้ายังไงหนูต้อง มีห้าคนให้ได้ นะฮะพูดอย่างนี้ตลอด นะแล้วก็ยืน after แล้วก็ไม่มีคนตลอดมาคนเดียว <laughs> มาคนแรกนะมาคนเดียวตลอด นะฮะวันนี้น้องเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาฟังเพราะว่าติดงานประจำช่วงเช้านะครับ แต่ครับคุณดูนะ ความพยายามในการเล่นบนเส้นนะครับมันจะเกิดผล ต่อเมื่อเราเข้าใจมันนะฮะ เอส โอ รอบล่าสุด นะฮะรอบล่าสุดใครไปงาน เอส โอ บ้างครับ ใครไปบ้างพิมพ์คำว่า เอส โอ เข้ามาในช่องแชทหน่อย นะฮะ รอบล่าสุดเป็น เอส โอ แรก นะที่น้องปาล์มเนี่ยมีคนไปครบห้าคน คุณดูในภาพดิ นะฮะห้าบวก นะแบบที่พี่หนึ่งพี่จีบอกเลยนะ เค พี ไอ นะฮะคุณรู้ไหมแค่มีคนในงานห้าคนนะครับ จากตอนแรกเนี่ยการจะทำคะแนนขึ้นไป ห้าพัน เนี่ยสำหรับปาล์มเนี่ยผมบอกเลยนะ ยากสำหรับน้องมาก นะดูห่างไกลอ่ะ นะดูห่างไกลมากในแต่ละเดือนเนี่ย นะแต่นะครับพอทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับ อยู่บนเส้นที่วัดความสำเร็จที่ถูกต้องนะครับใน เค พี ไอ อ่ะนะ คุณดูดิ นะ ออกมาปุ๊บนะทีมงานเริ่ม บี อาร์ Fast Track ออกมาปุ๊บทีมงานเริ่ม บี อาร์ Fast Track เกิดอะไรขึ้นครับ ปาล์มคนเดิม ปาล์มคนเดิมนะเพิ่มเติมคือนะครับมีคนในรอบประชุมครับ อันนี้คือสิ่งที่น้องเพิ่มเติม ทุกวันน้องสปอนเซอร์นะครับหลังเลิกงานคุยซูมตลอด เพื่ออะไรครับขายระบบ นะครับแนะนำสินค้าแนะนำธุรกิจนะครับเอาคนเข้างาน นะฮะ แต่ผลสุดท้ายอะครับพอเราทำอยู่บนเส้นจริงๆอะนะฮะวัดความสำเร็จได้ไหมครับทุกคน วัดความสำเร็จได้สิ พอยี่สิบเอ็ดวันที่อยู่บนเส้นนะครับเป็น new อี บี พี ใหม่ นะภายในยี่สิบเอ็ดวันนะเรากดเลขแปดรัวๆให้กับน้องปาล์มหน่อยได้ไหมฮะ ยี่สิบเอ็ดวันจากที่ไม่เคยทำได้เลยยี่สิบเอ็ดวันเป็น new อี บี พี ใหม่ และมี สี่ บี อาร์ ที่อยู่ในระบบนะครับทุกคน อันนี้ไม่ใช่ สี่ บี อาร์ จัดตั้งด้วยนะ สี่ บี อาร์ ที่อยู่ในระบบและทำธุรกิจไปพร้อมกัน นะคุณว่าสุดยอดไหมอะ โคตรสุดยอดนะครับอัตรา growth rate เทียบกับเดือนที่แล้วคือเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยอดขายที่โตในวันเดียวกันเนี่ยนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณว่าแค่เล่นบนเส้นห้าบวกเองนะ นะ จี วี เกิน ห้าพัน ไหมฮะทุกคนพอพอเป็นห้าบวกเกินไหม ห้าพัน เกิน นะฮะรายได้ทะลุแสนไปแล้วเรียบร้อย นะฮะ แค่เล่นบนเส้น เค พี ไอ แค่นี้เอง นะครับ คุณอยากรู้ไหมว่าเคล็ดลับความสำเร็จของน้องปาล์มคืออะไร ไหนใครอยากรู้บ้าง อ่าใครอยากรู้พิมพ์คำว่าอยากเข้ามาในช่องแชทหน่อย เคล็ดลับง่ายๆของความสำเร็จเนี้ย นะในการที่จะขึ้นมาอยู่บนเส้นเนี่ย เราอยากรู้ไหม ง่ายมากครับทุกคนทุกคนสังเกตดูดีๆนะผมกำลังจะเปิดแล้วเคล็ดลับความสำเร็จคุณดูจอดีๆนะ คุณเห็นไหม คุณเห็นเคล็ดลับไหมฮะ อ่ะใครเห็น พิมพ์สิ่งที่มองเห็นหน่อยฮะ เห็นไหม อ้าวไม่มีเหรอ จริงเหรอ ดูดีๆ ดูดีๆไม่มีเหรอ ชัดไหมฮะ อันนี้ไม่ชัดใช่ไหมอันนี้ชัดไหมฮะ อันนี้ชัดไหมอันนี้ไม่ชัดใช่ไหมอันนี้ชัดไหมฮะ เชื่อโค้ชหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน นะ คำว่าเชื่อโค้ชเนี่ยนะครับมันดูห่างไกลมากสำหรับคนที่ไม่ได้ทำเนี่ยคุณเลยมองไม่เห็นไง เห็นปะ แต่วันที่คุณเชื่อโค้ชร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะความสำเร็จมันชัดมากๆครับ สิ่งหนึ่งที่ปาล์มเนี่ยนะครับทำได้สุดยอดมากๆนะครับเป็นจุดเด่นเลยคือไม่ว่าผมกับโอเนี่ยจะแนะนำอะไร นะทุกอย่างน้องไม่เคยมีคำว่าแต่ ไม่เคยมีคำว่าไม่ได้ มีแต่คำว่าโอเคค่ะพี่หนุ่มโอเคค่ะพี่โอเดี๋ยวหนูจะทำเลยเดี๋ยวหนูจะปรับเลย นะ มีแค่คำนี้จริงๆนะครับที่ได้รับมาจากน้องปาล์มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณว่าผลลัพธ์ที่เขาได้อะคู่ควรไหม กับสิ่งที่เขาอะลงมือทำอะฮะ เราว่าคู่ควรไหมฮะ คู่ควร ถูกปะเพราะเขาเชื่อโค้ชร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีคำว่าแต่ไม่มีข้ออ้างนะครับเพราะชีวิตจริงๆของคนนะครับคนที่จะสำเร็จอะเขาไม่มีข้ออ้างของความสำเร็จหรอก ถูกไหม นะฮะแล้วถ้าวันนี้คุณเป็น ห้าพัน บวกให้ทีมงานดูได้อะครับ แล้วมีแค่ทีมงานหนึ่งสายงานที่เป็น ห้าพัน บวกกับคุณเนี่ยนะครับรายได้คุณก็แตะแสนทุกเดือนแล้วเราเข้าใจไหมทำไมพี่หนึ่งพี่จี๊ดถึงคิด ห้าพัน บวกขึ้นมานะแค่คุณเป็น ห้าพัน บวกขึ้นไปและมีทีมงานหนึ่งคนที่เห็นคุณเป็นแบบอย่างและเชื่อคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณก็มีรายได้หลักแสนทุกเดือนจากธุรกิจนูสกิน ถูกไหมนี่คือแค่หนึ่งคนนะ นะฮะ เพราะฉะนั้นครับสามข้อวันนี้ เค พี ไอ วัดความสำเร็จนะอยากให้ทุกคนครับโฟกัส ไม่ต้องถามว่าเริ่มต้นจากเดือนไหน ไม่ต้องถามว่าเริ่มต้นจากวันไหนนะฮะถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนสำเร็จครับ เชื่อโค้ชร้อยเปอร์เซ็นต์และเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ รับรองว่าคุณประสบความสำเร็จในธุรกิจนูสกินอย่างแน่นอนนะครับ ก็นะวันนี้ครับแบ่งปันเต็มที่นะครับ ขอคืนไมค์ให้คุณส้มโอครับขอบคุณครับ
โอเคนะคะ อยากให้ทุกคนกดเลขสี่รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยค่ะ กดเลขสี่รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะ แล้วก็นะคะ วันนี้โค้ชหนุ่มฝากไว้แล้วนะคะ เชื่อโค้ชแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในวันนี้ใครตั้งเป้าหมายนะคะ เล่นเหนือเส้นและเชื่อโค้ช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทเลย พิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทเลยค่ะนะคะ สุดยอดมากๆเช้านี้ต้องบอกว่าโหได้รับทางเทคนิคได้รับทางเคล็ดลับได้รับได้รับทั้งพลังงานที่สุดยอดมากๆนะคะ ดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยจริงๆค่ะกับ New Influencer นะคะ ทุก section นะคะ ทุกคลาสที่เราต้องเข้านะคะ ดังนั้นก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์กับของมันต้องมีบัตร New Influencer Series กับ โอ ที จี เพิ่มพลังทวีให้กับทุกๆคนนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยรีบติดต่อโค้ชผู้แนะนำในสายงานได้เลยค่ะ และเรานะคะไปเจอกันค่ะกับอีเวนต์นะคะ ในเดือนหน้านะคะ อีเวนต์ประจำเดือนของ โอ ที จี ค่ะกับ New Influencer Startup ค่ะ ที่เรานะคะจะเจอกันในงานนะคะ วันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ ที่โรงแรม Century Park อนุสาวรีย์นะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือยังไม่มีบัตรเนี่ย รีบติดต่อผู้แนะนำแล้วมาเจอกันที่งาน เอ็น ไอ เอส ได้เลยนะคะ เราจะแบ่งเป็นรอบเช้าค่ะ รอบผู้นำนะคะ เริ่มต้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที และรอบทั่วไปเริ่มต้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะนะคะ แล้วนะคะ เราจะไปเจอกันอีกครั้งกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ โอ ที จี ประเทศไทยนะคะ นั่นก็คืองาน Success Olympic ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณเห็นตัวอย่างแล้วของบุคคลที่เริ่มจากคนธรรมดาเลยแต่สามารถประสบความสำเร็จแค่เข้างาน Success Olympic แบบนี้ซ้ำๆ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ รายได้หลักแสนและทะลุ อี บี พี นะคะ ดังนั้นวันนี้น้องปาล์มเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ที่ใช้งานและอยู่ในงาน Success Olympic อย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะเจอกันอีกครั้งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ รอบนี้เราจัดที่โรงแรมลาม่าการ์เด้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีบัตรเนี่ยนะคะ รีบติดต่อผู้แนะนำในสายงานได้เลย แล้วเราไปเจอกันค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้ตื่นเต้นที่จะได้พบกับทุกคนอีกครั้งนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ฝากไว้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งคุณฟิล์มแล้วก็คุณหนุ่มนะคะ ที่ได้มาแบ่งปันเนื้อหาในเช้านี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะคะ และขอขอบคุณจากหัวใจเลยนะคะ ขอขอบคุณคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ ที่ได้จัดคลาสดีๆให้กับเราในเช้าวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ Joy โอ ที จี You Can See the Future แล้วพบกันใหม่นะคะ ในวันศุกร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ